<laughs> ก็บ่มีผู้ใดได้เบิ่งเนาะ ก็ได้เบิ่งเฉพาะในกลุ่มแฟนตัวยงเนาะในงวดนี้นะ มีโอกาสมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องมั่นใจ เป็นเลขต่างเนอะพี่น้อง นะเป็นเลขต่างนะในงวดนี้ถ้าเป็นสายวิ่งนะ ขอตาม ขอจัดตัวนี้นะพี่น้องจ๋า นะ งวดนี้อย่าทิ้งพี่น้องนะ งวดนี้ขอให้ให้ตามนะอย่าทิ้งเลยยังไงมันจะมีโอกาสออกนะเพราะว่าในกรณีตัวนี้เลขตัวนี้จะมีโอกาสขึ้นบนสูง นะ จะมีโอกาสขึ้นบนสูงมากนะจะเป็นตัววิ่งนะในงวดนี้เพจอาจารย์กอเน้นไปที่เลข เจ็ดพี่น้องนะสายวิ่งนะเจ็ดชอบไหมเจ็ด นะจัดได้เลย ตัวเดียวนะเจ็ดพี่น้อง ทุกคนแคปพี่น้องจ๋า แคปไว้เลยนะ แคปไว้นะของอาจารย์กอเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เขียนชื่อก่อนอาจารย์กอ ขอตามพี่น้อง ขอตามนะขอตามที่เจ็ด มีโอกาสออกบน สูง นะอันนี้คือตัววิ่งนะ เน้นเจ็ดตามเจ็ดขอตามพี่น้องขอเน้นไปที่ตาม นะ ขอตาม ชัดเจนเนาะแคปแล้วเนาะไปสองตัวพี่น้องนะให้แคปเลยพี่น้องแคปนะ แล้วเราไปสองตัวนะอ่าโอเค ต่อไปจะเป็นสองตัว นะสี่เม็ดเน้น ขอบพระคุณจากพี่ปอไทยนะ ขอบพระคุณจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนเด้อ สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนจ้าเร็วๆปังๆนะรัฐบาลไทยเพจอาจารย์กอวันที่ สิบหก ตุลา หกหก ในวันนี้นะเออ ถ้าเป็นเม็ดเดียว เนาะ ถ้าเป็นเม็ดเดียว นี่คือเม็ดเน้นเลยนี่คือเม็ดอัด มันจะเน้นอยู่สี่ตัว เน้นอยู่สี่หางสวัสดีจ้า ทุกคนถ้า ถ้าไม่ทันอะไรนะบอกบอกอาจารย์ตรงคอมเมนต์เด้อ บอกอาจารย์ได้เพราะว่าถ้าจบวิดีโอจะไม่ได้ค้างไว้ให้ดูนะ อาจารย์ลบทิ้งหมดเพราะว่ามันผิดอาจารย์โดนใบแดงอยู่ตอนนี้มันผิดมาตรฐานชุมชนนะ ทุกคนรับทราบเนาะ ขำออกไหมอาจารย์ขำแมงคือเก่าเหรอ <laughs> ขำแบบแห้งๆพี่น้อง <laughs> เออ ต่อไปไม่มีไม่มีฮานอยประมาณสักอาทิตย์หรือหรือเดือนหนึ่งนะ ไม่ไม่มีฮานอยสักเดือนหนึ่งนะเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ลงคลิปนะเพราะว่าโดนโดนจำกัดอยู่เนาะ <laughs> อาจารย์โดนจำกัดอยู่ช่วงนี้นะเออในวันนี้นะอาจารย์วิ่งไปที่เจ็ดนะ อาจารย์อัดไปที่เจ็ด นะ ตัววิ่งนะตัววิ่งอัดไปที่เจ็ด เอาสามตัวก่อนนะพี่พี่น้องจะดูสามตัวดีๆนะสามตัวนี้ บอกบอกตรงนะ อาจารย์ชอบกลัวกลัวกลัวมันแบบว่า เป็นเลขสวยแล้วก็มีโอกาสปลดหนี้ดูสามตัวเม็ดที่หนึ่งก่อนนะอาจารย์จะปล่อยสามตัวก่อนเป็นกำลังใจให้แฟนคลับแฟนเพจทุกคนนี่คือสามตัวขอเป็นกำลังใจ ขอเป็นกำลังใจจากแฟนคลับให้ทุกคนในงวดนี้เลขสามตัวเม็ดที่หนึ่งเก้า แปดสาม เก้าแปดสาม นะ ต่อไปพี่น้องจ๋าเม็ดที่สองนะดูไว้นะหนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่งเจ็ดสาม สามตัวจะมีสองหางนะคุณคุณคุณดูนะเก้าแปดเป็นเลขดัง เป็นเลขค่อนข้างดังมาก เอาสามไปใส่นะ เอาสามไปใส่เก้าแปดสาม สวย ระวังโดนตรงๆนะ ส่วนเม็ดที่สองหนึ่งกับสามนะเป็นวันพ่อหลวงสวรรคตเนาะหนึ่งกับสามเอาเจ็ดตัวเด่นอาจารย์ไปใส่มันจะเป็นหนึ่งเจ็ดสามคุณชอบไหมตัววิ่งเนี่ยตัววิ่งนะเด่นไปที่เจ็ด เข้าใจไหมตัววิ่งเราเด่นไปที่เจ็ดมันจะไปเข้าล็อกตัวนี้เลย วันสวรรคตพ่อหลวงคือหนึ่งสามถูกต้องไหมเอาเจ็ดเราไปใส่ตรงกลางสวยมาก อย่าลืมนะทุกคนอย่าลืมตัวนี้นะนี่ตัวนี้สองเม็ดเน้นปลดหนี้ไปเลย โอเคไหม <laughs> เออโอเคเนาะโอ้ยสาธุเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปอาจารย์เนาะเบิ่งหรือเบิ่งไลฟ์สดอาจารย์ เอาตรงๆไปแล้วเด้อมื้ออื่นพี่น้อง มื้ออื่นเตรียมตกกรีดเด้อพี่น้องเด้อเตรียมตกกรีด <laughs> อาจารย์ก็ไปต่อพี่น้องจ๋าไปต่อเนาะเออ สวัสดีจ้านะคืออาจารย์กอนี่ขนาดขนาดเลข ขนาดเลขติงตองนะก็ยังขำอยู่เนาะ <laughs> ขนาดเลขติงตองก็ยังขำอยู่อ่ะเม็ดที่หนึ่ง นี่นี่จะจะเป็นตัว ตัวไม่ค่อยดังนะแปดหนึ่ง แปดห้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดศูนย์ ฟังนะถ้าคนไหนเป็นสายงบน้อยเนาะทุนน้อย เงินบ่หลายแต่ว่าอยากจัดเนาะเงินหน่อยๆอยากจัดดู วงกลมสีเขียวนะจะวงให้สีเขียวนะสำหรับ งบน้อยทุนน้อยหรือเรียกว่าสายอัดถ้าสายอัดต้องการเม็ดเดียวดูตัวนี้นะสายอัดต้องการเม็ดเดียวดูตัวนี้ ขอบพระคุณจ้าโอ้ยวันนี้ถึงเก้าร้อยถือว่าดีนะขนาดเพจโดนใบแดงนะ ขนาดเพจอาจารย์โดนใบแดงนะถือว่า เอฟ ซี ก็ยังคิดถึงอาจารย์อยู่เหมือนเดิมเนาะ <laughs> โอ้ยพี่น้องป้องไป ถ้าอาจารย์หยุดไปประมาณถ้าถ้าลาวพัฒนาวันจันทร์ ถ้าอาจารย์ไม่มาไลฟ์สด เอฟ ซี เอาเดียวทางที่ไหน เดี๋ยวอาจารย์ถามสิ เชื่อไหมลาวพัฒนาอาจารย์แตกหกงวดติดแล้วก็เด้งด้วย ถ้าอาจารย์ไม่มาไลฟ์สดจะไปเอาเลขที่ไหน ดูแนวทางตรงไหนล่ะ ถูกต้องไหม ก็หรือว่าจะไปดูเพจอื่น <laughs> หรือว่ายังไงเนาะ <laughs> เออ หรือว่าอาจารย์จะทิ้ง เอฟ ซี ได้ลงคอเหรอเมียนบอกพี่น้องงวดที่แล้วก็ยังได้เด้งหกกับอาจารย์เนาะบนล่าง หรืออาจารย์จะยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันละ <laughs> อ่ะพี่น้องจับไปพี่น้องดูนะดูเม็ดเน้นเรา ให้ดูวงกลมนะให้ดูไปที่วงกลมขอบพระคุณจ้านะเพจจริงไม่มีการแปะลิงก์นะไม่มีการเชิญชวนเน้นเพื่อความบันเทิง เจ็ดห้า อาจารย์ขางบน้อยค่ะนี่แหละดูวงกลมเลย คือ คุณฟังอาจารย์นะเจ็ดห้าไม่ได้ออกนานมากแล้วนะ เลขตัวนี้นะพี่น้อง นานมากนะให้ระวังนะ ตัวเจ็ดห้าระวังดีๆ ปกตินี้เป็นเลขสวยและก็เคยออกบ่อย แต่พักหลังนี้มันหายไปยาวมาก ค่อนข้างนาน ถ้ามันไม่อั้นทุบได้เลย นะทุบได้ อาจารย์ยังชอบอยู่อยู่เลยนะอาจารย์กลัวว่า ถ้ารอบไหนถ้าลืมลืมลืมนะ ถ้าไม่มีคนฟันนะออกเลยนะพี่น้อง นี่คือเจ็ดห้าตัวเนี้ย ให้ระวังไว้นะ <laughs> เอฟ ซี จ๋าไปต่อพี่น้องจ๋า อาจารย์ก็ชอบเม็ดนี้อยู่นะพี่น้อง กลัวมันหลอยมา เจ็ดหนึ่ง โอ้วันนี้หนึ่งถึงหนึ่งพันเหรอขอบคุณจ้ะ ขนาดเพจขนาดเพจโดนใบแดงถึงหนึ่งพันเนาะขอบคุณพี่น้อง <laughs> คนยังติดตามอาจารย์ถึงหนึ่งพันเนาะขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหมดสุขูสุคนนะ อย่าลืมนะงบน้อยให้ดูวงกลมเอาเอาเอาแค่นั้นแหละ นะเอาที่วงกลมนั่นแหละพี่น้องนะสำหรับสายทุนน้อย นะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งให้ระวังนะ เจ็ดหนึ่งให้ระวัง ระวังดีๆเจ็ดหนึ่ง พี่น้องจ๋าเป็นการไม่เสียเวลาไปต่อ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์พี่น้อง มันจะมีเจ็ดหนึ่ง เน้นหนักเจ็ดห้า ตัวนี้งวดที่แล้วตามหนักมากพี่น้อง เจ็ดสาม เนี่ย งวดที่แล้วตามหนักมากพี่น้องตามหลายวันนี้ขอบคุณสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกท่านนะ เชื่อไหมอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ไปเยอะนะรอบนี้ก็ซื้อเยอะอยู่นะตอนนี้ซื้อลอตเตอรี่เยอะมากอาจารย์ตาม เลขตัวนี้จะเป็นเลขสองงวดที่แล้วนะ ยังตามเลขซองตัวนี้อยู่เจ็ดสาม นะ ยังขอยืนยันว่าเลขซองยังมีโอกาสออก โอ้หนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านสวัสดีจ้าคนไหนจะเข้ากลุ่มทักทักข้อความเพจนะ คนไหนจะเข้ากลุ่มทักข้อความเพจแต่ว่าต้องทำบุญก่อนเข้ากลุ่มเนาะต่อไปนี้จะไม่ได้ไลฟ์ไม่จะได้ไม่ให้แนวทางหน้า Facebook นะเพราะว่าโดนใบแดงประมาณเกือบเดือนนะคลิปเคิบก็ไม่ได้ลงนะ <laughs> พี่น้องจ๋าเม็ดสุดท้ายนะ อีกเม็ดหนึ่งเป็นพระเอกนะนี่คือพระเอก ถ้าถ้าออกเม็ดนี้คือพระเอกเลยนะ นะ ในในในตัวนี้จะเป็นตัวพระเอก ของรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งเออสิบหกตุลาคมหกหกนะ ขอให้ทุกคนโชคดีไปที่เม็ดนี้นะเม็ดนี้ฟังอาจารย์นะถ้าเป็นเม็ดนี้อาจารย์ขออธิบายนิดนึง คือตัวเนี้ย คือเดือนตุลานะระหว่างวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะคือตัวเนี้ย มันเป็นเลขขยัน ของเดือนตุลา เอฟ ซี ฟังอาจารย์ดีๆนะมันเป็นเลขขยันของเดือนตุลานะระหว่างวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนี่ยมันจะสลับกันออกคือตัวเนี้ย นะถ้าไม่ออกวันที่หนึ่งก็จะออกวันที่สิบหกถ้ามันไม่ออกวันที่สิบหกมันก็จะออกวันที่หนึ่งคือเลขตัวนี้คือสลับไปสลับมาเป็นเลขขยันของเดือนนี้ นะถ้าคนไหนจะทุบ คนไหนจะเน้นดูเม็ดนี้หรือคนไหนทุนน้อยเอาเม็ดนี้อันเดียวก็ได้เนาะอ่าเราไม่ว่ากันนะ คือตัวนี้สวยที่สุดแล้วขอบพระคุณจ้ะ นะตัวนี้คือเลขอะไรคะอาจารย์นะพี่พี่สาวจ๋าอาจารย์ชอบมากเลยเม็ดนี้ นะเม็ดนี้ชอบมากนะ ขอให้ทุกคนโชคดีหมดหนี้หมดสินนะสามตัวอาจารย์อยู่ตรงนี้นะดูนะสามตัว นะคนไหนมาใหม่นะสามตัวหนึ่งพันสองร้อยท่าน แปด สามนะ แปดสามพี่น้อง นี่ สี่เม็ดเน้นให้ดูอ่าเขาเรียกว่าดูวงกลมสีเขียวเนาะนี่ระหว่างแปดสามกับเจ็ดสามนะถ้าเลขบวกลบกันหนึ่งแต้ม นะสองตัวนี้เข้าวินเลยพี่น้อง ถ้าสองตัวนี้จะเป็นเลขบวกลบกันแต้มหนึ่งนะเห็นไหมเจ็ดกับแปดบวกลบกันแต้มหนึ่งนะแต่แต่สามเนี่ย ยังมีโอกาสมานะเพราะว่าสามยังไม่มานานมีโอกาสเข้าเข้าเข้าเลยนะ แปดกับสาม มันมันจะมีโอกาสเข้าเข้าแบบว่าบวกลบกัน เลขบวกลบนะหนึ่งแต้มแต่งวดนี้อาจารย์วิ่งไปที่นะพี่สาวจ๋าวิ่งไปที่เจ็ดนะ พันสามร้อยท่านฟังนะ ถ้าคนไหนเป็นสายวิ่งงวดนี้อาจารย์ตาม นะขอตามเลขวิ่งตัวนี้นะคือเจ็ด ยืนยันเจ็ดยังอยู่เหมือนเดิมนะยังขึ้นบน ขอตามนะพี่สาวนะคนไหนจะว่าอาจารย์อะไรก็ช่างนะคนไหนจะบอกว่าให้เลขตัวเก่าคืองวดที่แล้วนะคือวิ่งเจ็ดขอวิ่งที่ตัวเดิม นะขออัดที่ตัวเดิมนะคือเจ็ดล้านเปอร์เซ็นต์เนาะส่วนสองตัวพี่น้องดูเลยพี่น้องจ๋าเนี่ย อาจารย์มีเลขแค่นี้นะคือมีเลขแค่นี้พรุ่งนี้ไม่ได้มาไลฟ์สดให้ฟังนะก็ขออวยพรให้แฟนคลับแฟนเพจของอาจารย์กอทุกท่านมีโชคนะหมดหนี้หมดสินทุกคนพี่น้องจ๋าเพจอาจารย์โดนใบแดงประมาณหนึ่งเดือนเนาะจำกัดนะแล้วก็คือจำกัดการเข้าถึงนะในระบบ Facebook นะ เดือนหนึ่งพี่น้องนะเอ่อบางทีคนไหนที่รอติดตามผลงานนี้อาจจะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะเพราะว่าเพจโดนใบแดงนะ ขอบพระคุณจ้านะ